สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สถานีวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเรามีนโยบายหลักในการส่งเสริมรักษาสานต่อวัฒนธรรมของชาติไทยค่ะให้คนไทยนะคะได้เห็นคุณค่าของความเป็นไทยซึ่งอยากจะปลูกฝังแล้วก็สนับสนุนเปิดช่องทางให้คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะศิลปินรุ่นเยาวชนตามสถาบันการศึกษาต่างๆได้เรียนรู้แล้วก็มีความรักในศิลปะวัฒนธรรมไทยอันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะจนทำให้คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักกับประเทศไทยเช่นการรำไทยดนตรีไทยหรือว่าโขนสิ่งเหล่านี้ค่ะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะให้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมของบ้านเรากันอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดถึงกิจกรรม Youth Talent Popular View Award กิจกรรมที่ให้คนไทยทุกคนนะคะได้ร่วมกันเชียร์แล้วก็ร่วมกันลุ้นว่าเทปการแสดงใดบนเวที Youth Talent เยาวชนคนสร้างสรรค์เนี่ยจะได้ยอดวิวสูงที่สุดในช่อง YouTube ของสถานีวัฒนธรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลชนะเลิศ Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่โรงเรียนโยธินบูรณะกับการแสดงนาฏยศิลป์ถิ่นโยธินและมนต์เสียงเพลงลูกทุ่งไทยค่ะและสำหรับแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะต้องขอต้อนรับท่านแรกค่ะคุณครูวรินทร์พรเจริญแล้วรองผู้อำนวยการโรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ ท่านที่สองค่ะคุณครูประวิชยาเนียมคำหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ ท่านที่สามค่ะ คุณครูนิชาอุทัยวัฒนะครูผู้สอนค่ะ ท่านที่สี่ค่ะ คุณครูปิ่นมณีสมชัยครูผู้สอนค่ะ และแขกรับเชิญจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ขอต้อนรับนาวาตรีหญิงสพรั่งพรจุลสุขุม ประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางซื่อค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางโรงเรียนโยธินบูรณะด้วยนะคะ ที่น้องๆเนี่ยแสดงศักยภาพ จนโดนใจผู้ชมได้รับยอดวิวสูงที่สุดสำหรับกิจกรรมในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางซื่อได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนที่ได้รับแจ้งว่าโรงเรียนโยธินบูรณะในเขตบางซื่อของเราสามารถคว้ารางวัลยอดไลค์สูงสุดของสถานีในรายการ Youth Talent ได้นะคะ ดีใจค่ะ เพราะว่าทีแรกโยธินจะมีชื่อเสียงด้านวิชาการ
อ
อืม
ืม
อันนี้ก็พิสูจน์แล้วได้ว่าไม่ได้เฉพาะทางด้านวิชาการอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ทั้งวิชาการวัฒนธรรมก็เอาอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็งานศิลปะอื่นๆนะคะ ก็ไม่น้อยหน้าใคร ยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตแสดงความยินดีอีกหนึ่งคนค่ะ ภูมิใจไหมคะ นี่คือเขตของเราเลย แล้วก็ได้เห็นศักยภาพของน้องๆเยาวชน
ค่ะ ต้อง ต้องชมครูผู้สอนด้วยเนาะแล้วก็ทางโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนในสาขานี้ด้วย
ค่ะ นี
นะคะ ทีแรกนึกว่าจะเน้นแต่ด้านวิชาการนะคะ
่
สายวิทย์เนาะ <laughs> ค่ะ
ทีนี้ในวันนี้เราไม่ได้มีเพียงแค่การมามอบโล่รางวัลเท่านั้น แต่ว่าเราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังค่ะ ว่าทำยังไง การแสดงจากโรงเรียนโยธินบูรณะเนี่ยถึงได้ถูกใจผู้ชมขนาดนี้ ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะว่าเบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยมีการเตรียมตัวหรือว่าจัดการยังไงบ้างคะ ขออนุญาตถามเป็นท่านรองค่ะ ท่านรองค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะคำชื่นชมซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับลูกๆของเรานะคะ ก่อนอื่นก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าโรงเรียนโยธินบูรณะนะคะนอกจากจะเน้นในเรื่องของวิชาการแล้วนะคะแต่โดยภาพรวมนั้นเราจะไม่ทิ้งในส่วนของดนตรีกีฬาศิลปะนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยโรงเรียนให้การส่งเสริมและสนับสนุนกับนักเรียนโดยเสริมในรายวิชาศักยภาพค่ะเลือกศักยภาพของผู้เรียน แล้วก็เสริมในลักษณะของกิจกรรมชุมนุม แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทางกลุ่มสาระศิลปะนะคะจะเปิดรับสมัครลูกๆของเราที่มีความสามารถทางด้านดนตรีกีฬาศิลปะนะคะมาซ้อมมาฝึกซ้อมแล้วก็มาเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะก็อยากจะเรียนว่าโรงเรียนโยธินบูรณะนะคะ แม้ว่าจะเด่นในเรื่องวิชาการอย่างที่ท่านประธานสมา ท่านได้ได้กล่าวนะคะแต่ว่าในส่วนของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ การแสดงของ ความเป็นไทยอะค่ะเราไม่เคยลืมและเราก็จะส่งเสริมอยู่ตลอดค่ะ
ครบแล้วก็ครอบคลุมทุกด้านจริงๆสำหรับศักยภาพของน้องๆจากโรงเรียนโยธินบูรณะนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้บิมอยากทราบมากๆเลยว่าซ้อมกันนานไหมคะทำไมถึงออกมาได้แบบอลังการสวยงามขนาดนั้นซ้อมกันมานานหรือยังคะ
เดี๋ยวดิฉันขอให้คุณครูผู้ฝึกสอนทั้งสามท่านนะคะเพราะว่าท่านจะรับผิดชอบตรงนี้
ได้เลยค่ะ
ได้เล่าให้พวกผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วก็จะได้รู้ว่าการทำงานของเรานั้นนะเรามุ่งมั่นนะคะที่ พัฒนาศักยภาพของลูกๆเราอย่างเต็มความสามารถค่ะ ขอมอบคุณครูวิทยานะคะ
ได้เลยค่ะ
ครับผมก็นะครับในนามของกลุ่มสาระการศิลปะนะครับหลังจากที่นะครับกลุ่มเราได้รับหนังสือเข้านะครับจาก กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องให้มาแสดงนะครับเราอันดับแรกคือเราทำการบ้านก่อนนะครับว่า รายการนี้ โรงเรียนอื่นเคยมาแบบไหนมีการแสดงแบบไหนเพราะฉะนั้นเราก็จะประชุมกันในกลุ่มสาระกับคณะคุณครูนะครับนาฏศิลป์อีกสองท่านเราอยากได้การแสดงที่แตกต่างที่ ไม่ซ้ำใครหรือมีอะไรที่แสดงความ สามารถของลูกเราที่ลูกเราเป็นได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะคัดเลือกเด็กนะครับหลักๆก็จะคัดเลือกเด็กจากสองราย กิจกรรมหลักๆก็จะมีทั้งรำไทยเป็นนาฏศิลป์ไทยแท้นะครับกับอีกอันนึงคือเป็นการเต้นผสมผสานอย่างเช่นกับเพลงลูกทุ่งไทยต้องมีจินตลีลาเราก็จะเลือกนักเรียนมาจากจากสองกลุ่มนะครับแล้วก็
อื ม ค่ะ
นำนักเรียนมาฝึกซ้อมนะครับตอนเย็นหลังจากนักเรียนเลิกเรียนนะครับหรือในรายวิชา ศักยภาพบ้างแต่ก็ต้องใช้เวลา พอสมควรเพราะว่าระยะเวลาในช่วงนั้นคือเป็นช่วงสถานการณ์โควิดทางโรงเรียนให้ได้จัดนักเรียนเป็นไฮบริดเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมาแบบอาทิตย์หนึ่งจะมาแค่ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งเด็กซ้อมเป็นสองกลุ่มและหลังจากนั้นเราก็ให้เด็กมารวมทีมหนึ่งสัปดาห์เพราะหนึ่งสัปดาห์แล้วเราก็ ซ้อมใหญ่แล้วเราก็ นำมานะครับ
แล้วอย่างนี้เรามีการฝึกซ้อมยังไงคะในเมื่อการแสดงเนี่ยมันเป็นชุดเดียวกันแต่ว่าเราต้องซ้อมแยกทีมกันนะคะมีเทคนิคในการฝึกซ้อมยังไงบ้างอะคะคุณครู
ก็จะ เอ่อเบื้องต้นนะครับก็นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอตอบในนามของอ่าฝั่งลูกทุ่งละกันนะครับเพราะผมดูแลเดี๋ยวฝั่งนาฏศิลป์ไทยจะให้คุณครูสองท่านนะครับอ่าในฝั่งของลูกทุ่งนะครับอันดับเบื้องต้นก็ก็จะแบ่งเวลากับทางนาฏศิลป์ไทยว่าอันนี้นาลูกทุ่งจะเอา
ค่ะ
สิบห้านาทีอันนี้นาฏศิลป์ไทยจะเอายี่สิบนาทีพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็มารันว่ามันมีกี่เพลงบ้างแล้วเราก็แบ่งเด็กแบ่งเด็กออกเป็นเซตต่างๆหนึ่ง สอง สามเซตหนึ่งมีกี่คนสองมีกี่คนสามมีกี่คนซึ่งเขามาเรียนในในช่วงนั้นและเราก็ซ้อมในเซตนั้นๆในช่วงเวลาที่เขามา
ค่ะ อืม
แล้วพอช่วงที่เขาไม่ได้มาเราก็ซ้อมอีกอีกหนึ่งเซตนะครับแล้วพอจะถึงเวลาเราก็สามารถใช้งานนักเรียนได้เลยนะครับอันนี้เป็นของส่วนของ
ค่ะ
ฝั่งของลูกทุ่งนะครับ
คือไม่ได้วางแผนเพียงแค่ว่าอ่ะคนนี้มีศักยภาพทางด้านนี้ก็ต้องมาซ้อมกันไม่ใช่เราต้องดูตารางเรียนของเขาด้วย
ใช่ ต้องดูตารางเรียนเด็กด้วยครับ ให้ผสมผสานเพื่ออ่าอย่างที่ท่านรองคือไม่ให้เสียทั้งวิชาการ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านวัฒนธรรมก็ก็ยังคงอยู่
แล้วทางฝั่งนาฏศิลป์ล่ะคะ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ให้ทางทั้งคุณครูทั้งสองท่านได้ตอบคำถามต่อเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับทางฝั่งของทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็จริงๆจะมีการแบ่งกลุ่มเด็กเนี่ยคล้ายๆกันอยู่แล้ว แต่บางท่านก็อาจจะงงว่าการแบ่งกลุ่มเด็กเนี่ยคือเวลาที่เด็กมาโรงเรียนเนี่ยค่ะเขาก็จะแบ่งเป็นแบบกลุ่ม A กับกลุ่ม B บางทีถ้าช่วงไหนที่เราสลับสลับเซตกันแล้ว เพราะว่าการแสดงนาฏศิลป์ไทยเนี่ยมีสองชุดนะคะ ช่วงไหนที่สลับกลุ่มเซตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะขออนุญาตทางฝ่ายวิชาการเนี่ยสลับกลุ่มเด็กให้ให้มาเรียนเพื่อให้ตรงกัน
อื
ในในบางครั้งนะคะในบางช่วงคือไม่ได้ทำทุกช่วงแต่บางบางช่วงที่เราจะต้องเริ่มรวมตัวกันและเพื่อเพื่อจะใกล้ถึงวันงานอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำขออนุญาตเพื่อให้เด็กสลับกลุ่มมาเพื่อให้เขามาพร้อมๆกันเราก็จะได้ซ้อมรันทรูยาวๆได้พร้อมกับของวงลูกทุ่งด้วยค่ะ
ม โอ้โหนั่นหมายความว่าก็คือมีความร่วมมือกันทั้งฝ่ายวิชาการแล้วก็ทางงานศิลปะเนี่ยก็มีการโค การทำงานร่วมกันด้วยไม่ใช่ว่านักเรียนจะต้องไปจัดแจงเวลาอะไรมาให้ตรงให้ได้นะไม่ใช่เราช่วยเขาเต็มที่ใช่ไหมคะเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วทีนี้ตอนแรกที่เราได้รับจดหมายไปว่าจะได้มีการมาแสดงที่รายการเยาวชนคนสร้างสรรค์ Youth Talent เนี่ยตอนนั้นทำไมเราถึงได้เลือกเอาชุดการแสดงนาฏยศิลป์ถิ่นโยธินและมนต์เสียงเพลงลูกทุ่งไทยมาแสดงอะคะ
ค่ะสำหรับนาฏยศิลป์ถิ่นโยธินนะคะอันนี้ก็จะเป็นการแสดงที่เกี่ยวกับของทางนาฏศิลป์ไทยก็อย่างที่ท่านหัวหน้ากลุ่มสาระได้นำเรียนตอนแรกก็คือว่าเราก็มีการทำการบ้านก่อนค่ะว่าการแสดงที่ผ่านๆมาที่ได้มาถ่ายทอดทางสถานีวัฒนธรรมเนี่ยมีการแสดงอะไรไปบ้างแล้วนะคะเราก็เราก็ลองดูว่าอันไหนที่เหมาะสมกับเด็กๆโรงเรียนเราเราก็
อืม
present ความเป็นความเป็นโยธินให้ได้ค่ะส่วนของในด้านลูกทุ่งเดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนตอบ
ในด้านลูกทุ่งนะครับก็เบื้องต้นนะครับคือเท่าที่ดูคือยังไม่มีโรงเรียนไหนซึ่งนำนักเรียนมาเต็มลูปเต็มเต็ม steam แบบแบบโยธินเพราะเราเราในเมื่อเราได้มีโอกาสนะครับนำนักเรียนมาเผยแพร่มาสร้างสรรค์นะครับเราก็
ค่ะ
จริงๆอ่ะช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด เราไม่อยากเอาเด็กมาเยอะแต่ทีนี้ด้วยด้วยความที่ลูกเราเขาอยากมาเขาอยากทำเขาก็จะบอกคุณครูว่าคุณครูหนูขอไปด้วยได้ไหมหนูขอไปร่วมได้ไหมกลายเป็นว่าเราไม่อยากคัดเด็กออกกลายเป็นว่าในเมื่อเด็กเขามีใจเขาเขาอยากส่งเสริมวัฒนธรรมเราก็จึง
ค่ะ
ขออนุญาตท่านรองว่าท่านรองผมขออนุญาตเอาไปหมดเลยนะครับท่านรองก็ใจดีโรงเรียนก็ใจดีก็ให้นักเรียนมายกทีมเลยวันนั้นก็เลยกลายเป็นว่าทางทางทางกรมส่งเสริมก็เลยตกใจนิดนึงว่าโอ๊ยทำไมโยธินมา <laughs> เยอะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีชุดมาที่ที่หลากหลายที่อะไรประมาณนี้ครับก็เลือกมาตามที่ที่นักเรียนถนัดอยู่แล้วแล้วก็นักเรียนได้ได้เรียนได้ใช้ในรายวิชาเลือกที่เราสอนเด็กอยู่แล้วตามตามที่เราเปิดให้เด็กเรียนครับ
อืม ค่ะ นั่นหมายความว่าน้องๆเนี่ยก็มีทักษะพื้นฐานที่ได้ใช้เวลาที่ทางโรงเรียนได้จัดไว้ฝึกซ้อมมาก่อนหน้านี้มาแสดงในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมคะ มันก็เลยไม่ได้ยากมากในการ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเราจะพัฒนาเด็กอยู่ตลอดเวลามีการคงฝีมือเด็กอยู่ตลอดเวลาในช่วงเวลาที่ที่เด็กว่างหรือในบางครั้งก่อนก่อนที่นักเรียนจะกลับบ้านช่วงปิดเทอมเราก็จะมีการซ้อมเล็กๆน้อยๆแล้วก็บอกว่าถ้ากลับบ้านนักเรียนอาจจะแบบไปเปิดดู
ค่ะ
ที่ครูซ้อมให้นักเรียนอาจจะไป
อื ม
วอร์มท่าไปทวนท่าด้วยตัวเองด้วยลักษณะอะไรต่างๆเขาก็จะมีความ กระตือรือร้นอยู่ในตัวเขาเขาก็จะไม่ไม่ไม่ลืมอะไรเงี้ยครับกลับมาเขาก็เราก็จะสามารถซ้อมแป๊บหนึ่งแล้วก็เรียกรวมได้เลยครับ
ค่ะ เมื่อกี้ฟังแล้วประทับใจมากๆที่บอกว่าน้องๆอยากจะมากันแทบจะทุกคนเลย โดยเฉพาะในช่วงเวลาอ๋อของสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเวทีที่เราจะได้แสดงออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยใช่ไหมคะพอถึงเวลาเนี่ยน้องๆก็มีความสุขกันอย่างเต็มที่มีความตื่นเต้น เป็นบีมบิมก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ <laughs> ทีนี้ที่ที่บีมทราบมาเนี่ยนอกจากการแสดงนาฏศิลป์ไทยแล้วการรำแล้วก็วงดนตรีลูกทุ่งแล้วทางโรงเรียนโยธินบูรณะเนี่ยมีการส่งเสริมเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมในด้านอื่นๆอีก มีอะไรบ้างอะคะ
อันนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องคนสุดท้ายนะครับน้องๆคนสุดท้องของหมวดละกันเนาะ <laughs> นะครับเป็นผู้จอบเพราะว่าน้องก็จะดูแลเรื่องอื่นๆในหมวดด้วยน้องก็จะเห็นบริบทนะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้น้องต่อนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะในเรื่องของถ้าเป็นทางด้านนาฏศิลป์ไทยที่เป็นการแสดงนาฏศิลป์เนาะก็จะมีอีกด้านหนึ่งที่ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะคะก็คือในเรื่องของดนตรีค่ะมีทั้งดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากลนะคะโดยเฉพาะดนตรีสากลเนี่ยก็คุณครูเขาเนี่ยก็พาเด็กไปโชว์ไปแข่งขันตามรายการต่างๆก็ค่อนข้างเยอะเลยค่ะหรือละแวกตามโซนของโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการเชิญโรงเรียนเราเนี่ยแหละไปแสดงตามงานต่างๆไปช่วยตามในเขตของบางซื่อเองก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะทั้งดนตรีไทยเลย
อืม อย่างนี้หมายความว่าน้องๆก็สามารถหารายได้ระหว่างเรียนได้ด้วยสิคะ ใช่ไหมคะ หรือว่า
อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะมีการคุยกันกับคุณครูคุณครูก็บริหารจัดการค่ะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้มีรายได้ตรงส่วนนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
อืม
มีทั้งเอ่อการแสดงวงดนตรีลูกทุ่ง แล้วก็ดนตรีไทย
ดนตรีไทยดนตรีสากล
ดนตรีสากลด้วย
ใช่ค่ะ
ความร่วมมือต่างๆเนี่ยมันเราได้เห็นความร่วมมือจากทั้งนักเรียน ครูผู้ฝึกสอนเอ่อ แล้วก็ผู้บริหาร ทางส่วนของผู้ปกครองล่ะคะเขามีการส่งเสริมสนับสนุนยังไงบ้างอะคะ
อันนี้เดี๋ยวให้ท่านรองตอบเพราะว่าท่านรองจะใกล้ชิดกับผู้ปกครองมากกว่า
ได้เลยค่ะ
ดิฉันขอเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านผู้อำนวยการนะคะก็คือวันนี้เนี่ย เราท่านดิฉันมอบหมายมาตามท่านเนี่ยแต่ต้องขออนุญาตเรียนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคุณครูเก่งนักเรียนเก่งนะคะแล้วก็การบริหารจัดการดี ถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นจากท่านผู้อำนวยการนะคะขออนุญาตเอ่ยนามท่านผู้อำนวยการสมเกียรติผ่องจิตนะคะท่านให้ความอำนวยความสะดวกกับเราในทุกๆเรื่องแล้วก็ให้คุยกันให้ปรึกษากันและต้องขอบคุณในที่เมื่อกี้คุณพิธีกรบอกว่าเรามีการวางแผนที่ดีนั่นก็คือเป็นการชื่นชมที่เราชื่นใจเพราะว่าเราจะคุยกันทุกภาคส่วน
อืม ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองของนักเรียนด้วยท่านผู้ปกครองทุกคนนั้นให้ความร่วมมือนะคะให้ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในเรื่องของการรักษาตามมาตรการโควิด แล้วก็การให้กำลังใจกับลูกๆรวมทั้งเวลามีอะไรที่เราขอความเอื้อเฟื้อจากผู้ปกครองผู้ปกครองก็จะให้ความร่วมมือตลอดไปถึงภาคองค์กรทุกส่วนนะคะสมาคมศิษย์เก่า
ค่ะ
มูลนิธิหรือทุกๆส่วนนะคะที่ได้ดูแลโรงเรียนในนามของดิฉันขณะนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะว่าความสำเร็จนี้ไม่ใช่มีเฉพาะของลูกๆเราทุกคนแต่เป็นในทุกภาคส่วน ในขณะเดียวกันเราก็มีความคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมวัฒนธรรมก็ชื่นชมด้วยค่ะขอบ
ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนขณะนี้ทั้งจากตัวนักเรียนเองที่มีความพร้อมมีใจรักในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม คุณครูผู้ฝึกสอนทุกท่านที่พร้อมที่จะลงแรงผู้บริหารที่ให้ความช่วยเหลือกับนักเรียนอย่างเต็มที่แล้วก็ผู้ปกครองที่ส่งเสริมสนับสนุนในอนาคตเนี่ยทางโรงเรียนโยธินบูรณะมีแผนในการผลักดันให้กับนักเรียนเนี่ยได้รู้จักกับศิลปะวัฒนธรรมไทยยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งอะค่ะ การเรียนศิลปวัฒนธรรมเนี่ยค่ะมันต้องลงมือปฏิบัติ
ค่ะ
โรงเรียนก็เลยมีการจัดอย่างที่แม่ฉันนำเรียนไปแล้วว่า ส่วนหนึ่งเป็นรายวิชาเลือกศักยภาพ
อื
ตามความสนใจตามความสามารถและโรงเรียนเราก็เปิดโอกาสให้เด็กที่มีความสามารถพิเศษ
ม
ในเรื่องนี้มาสมัครเข้าอยู่กับเรา แล้วเราก็พัฒนาต่อยอดส่วนนักเรียนจะต่อในระดับอุดมศึกษาหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็แล้วแต่เส้นทางของผู้ปกครองนะคะในกรณีเดียวกัน การดำเนินกิจกรรมอย่างนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณไปที่กลุ่มสาระศิลปะอีกเช่นกันเพราะว่าเป็นเจ้าของเรื่องแล้วก็เป็นเจ้าของของกิจกรรมด้วยค่ะโรงเรียนก็ยินดีสนับสนุนตลอดค่ะ
โอ้โหได้เห็นการร่วมมือของทางโรงเรียนผู้ปกครองรวมไปถึงทางสภาวัฒนธรรมที่ให้ความช่วยเหลือกันแบบนี้แล้วในอนาคตเนี่ยยังพอจะมีการแสดงไหนที่จะมาแสดงที่รายการของเราอีกบ้างไหมคะ
รู้สึกล่าสุดนะคะเราไปร่วมกิจกรรม นี่
แข่งขันอ่ารอบคัดเลือกครับจะเป็นอ่าขอ
ต้องต้อง อ่า
ล่าสุดนะครับตอนนี้กำลังฝึกซ้อมนะครับเพื่อเข้าแข่งขันนะครับวงตีลูกทุ่งนะครับในรายการชิงช้าสวรรค์รอบคัดเลือกครับผม
โอ้
ก็เดี๋ยวถ้า
ตอนนี้รายการชิงช้าสวรรค์กำลังจะกลับมา
กำลังออดิชั่นครับรอบคัดเลือกเพราะฉะนั้น้เดี๋ยวถ้าเกิดแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วนักเรียนเรา
โอ
เสร็จสิ้นจากการเข้าค่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะว่างเว้นเราก็สามารถนำกิจกรรมนั้นมาแสดงในงานมาโชว์ในงานเพื่อให้เห็นในศักยภาพของเราในอนาคตครับผม
รอชมเลยค่ะ
มีอะไรให้ทางสภาวัฒนธรรมบางซื่อช่วย
ยินดี
ก็
นี
บอกได้เลยนะคะค่ะยินดีสนับสนุนค่ะ
่ โอ้โหเทปนี้มีแต่ความประทับใจค่ะเพราะว่าเราได้เห็นหลากหลายภาคส่วนนะคะให้ความช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนน้องๆเยาวชนอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยจะต้องคงอยู่กับพวกเราต่อไป ตลอดกาลแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าเราเห็นน้องๆเยาวชนนะคะหันมาใส่ใจแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าความทุ่มเททั้งหมดที่ได้ทำมาเนี่ยมันประสบผลสำเร็จจนได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะในกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ค่ะประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะและโอกาสนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนาวาตรีหญิงสะพรั่งพรจุลสุขุมประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางซื่อได้ให้เกียรติมอบโล่รางวัลแก่ผู้ชนะเลิศในกิจกรรมเยาวชนคนสร้างสรรค์ Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านรองผู้อำนวยการวรินทร์เจริญแล้วรองผู้อำนวยการโรงเรียนโยธินบูรณะค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับทางโรงเรียนโยธินบูรณะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่การแสดงเนี่ยมัดใจผู้ชมจนได้รับยอดวิวสูงที่สุดในกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะท่านประธานคะมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมหรือว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมบ้างไหมคะ
ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ให้ที่มามาร่วมชมรายการแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ได้จัดรายการดีๆเปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนของเราได้มาแสดงออกนะคะ ทางด้านศิลปะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางซื่อนะคะนาวาตรีหญิงสะพรั่งพรจุลสุขุมแล้วก็คณะครูจากโรงเรียนโยธินบูรณะทั้งสี่ท่านด้วยค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการของเราค่ะขอขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนมีนาคมจะตกเป็นของโรงเรียนไหนนะคะติดตามได้ค่ะในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราพบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ